มันมีเวลาหยุดเลยเด้อมึง เหนื่อย เอามาไม่ไปก่อนลูกมาเดี๋ยวกินข้าวก่อนเนาะ กินข้าวก่อนมาก่อนเนาะโอ้ยนั่นหาไปเลย
โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
เอาตัวเก่ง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 ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ปวดตัวปวดตัว ปวดตัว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 
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงวันหยุดยาวที่ใกล้จะหมดไปนี้นะคะจะเห็นได้ว่าถนนในกรุง
อ้าว ปวดตัวปวดตัว ปวดตัวปวด
อ่ะถือไว้ถือไว้ถือไว้ถือ
ถือไว้ลูก
นี้ก็โล่งๆไปนะคะ
ถือไว้
เอ
ถือไว้
ท่องเที่ยวก็เริ่มกลับมาคึกคักเหมือนเดิมแล้วนะคะ
อ
เอาจับเชือกจับเชือกจับเชือก
ว่าประชาชนนั้นก็ทยอยเดินทางกลับมาพร้อมที่จะทำงานในวันพรุ่งนี้แหละค่ะ
ไปแล้ว
และนี่นะคะคือแผนที่ถนนจากเว็บไซต์ trafficthai.net ค่ะซึ่งก็รายงานสภาพ
เดี๋ยวไป เอาบอกพ่อเอาให้ พ่อเรียกพ่อก่อนพ่อ พ่อ
นี
จราจร
่
นะคะในขณะนี้ก็จะเห็นได้ว่ากรุงเทพชั้น
พ่อ
เอาป่ะเอาป่ะเอาเหรอให้หยิบเหรอให้หยิบให้แม่หยิบให้อ่ะ
ในถนน สัญจรได้คล่องตัวดีค่ะ
เดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอากินข้าวก่อนลูก
ปิดนะคะก็จะเห็นได้
มัมมัมก่อนมัมมัม
มาก่อนลูก
ว่าถนนที่เชื่อมต่อกับภูมิภาคต่างๆนั้นเริ่มจะมีรถยนต์ฝั่งขาเข้ามากขึ้นแล้วค่ะ
มัมมัมหนึ่งคำก่อน แม่หยิบให้แล้วอ่ะ
หยิบให้แล้วขอบคุณครับยัง
ต่อนะคะจากภาคเหนือ
สวัสดีครับ
วิภาวดีรังสิตนั้น
ขอบคุณครับยัง
ไปหยิบสิแม่หยิบให้แล้วนะไปเอาเร็ว
เร็ว
ขาออกมีรถน้อยมากค่ะ
ไม่เอาเหรอ
ไปเอาเร็วคุณแม่หยิบ
แต่ว่า
ขอบคุณครับ
ให้แล้วอ่ะ
มากนะคะ
คุณแม่หยิบให้แล้วสวัสดีครับ
วิภาวดีและพระรามเก้า
ขอบคุณครับสิขอบคุณ
สวัสดีครับ
เส้นภาคตะวันออกทั้งถนน
ขอบคุณครับ
ถนนรามอินทราและบางนาตราดค่ะก็มีรถน้อยเคลื่อนตัวดีทั้งสองฝั่ง
ขอบคุณครับหน่อย ขอบคุณครับหน่อย
ส่วนถนนงามวงวานขาออกนะคะปากซอยงามวงวาน 7
ขอบคุณครับหน่อยขอบคุณครับแม่หยิบให้
ซึ่งก็เป็นเส้นทางเลี่ยงไปยังเหนือและภาคใต้ขาออกมีรถน้อยแต่ขาเข้านั้นรถแน่นเลยค่ะมาต่อกันที่ถนนเอกชัยบางบอนนะคะจุดเชื่อมต่อภาคใต้ขณะนี้ค่ะการจราจรทั้งสองฝั่งมีรถน้อย
เสียงดังกว่านะบอกให้ ฮะ
โอ้
คล่องตัวดี
ชนชนชน
แอะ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 
ส่วนถนนพระรามเก้าค่ะตอนนี้ก็ยังโล่งนะคะทั้งบนทางพิเศษและด้านล่างกลับเข้าสู่พระราม4 นาทีนี้นะคะเริ่มจะมีรถสะสมแต่ยังสัญจรได้ค่ะ
ชน เอา เอา วิ่งตลอดมันก็ จะซื้ออะไรไหม
ส่วนเส้นสุดท้ายนะคะถนนดาวคะนองสุขสวัสดิ์ขาออกนั้นแทบจะมองไม่เห็นรถค่ะแต่ว่าขาเข้าก็เริ่มจะมีรถมาก
มันให้เล่นเล่นไว้ เอาเดี๋ยว
เอาอะไรเอาอะไร
ไปก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเอา
กลับมาจากทางภาคใต้นั่นเอง
ให้พ่อให้เปล่า
เดี๋ยวค่อยเอาไปมาก่อนลงมาก่อนเนาะเดี๋ยวเอาให้เนาะเดี๋ยวเอาให้เนาะ
ค่ะ มาดูปัญหาของอุทกภัยที่เกิดขึ้นต่อบรรยากาศการซื้อขายตลาดอสังหาริมทรัพย์นะ
มาบังมาเร็ว
โอ้ย
คะก็ทำให้ซบเซาไปเลยทีเดียวค่ะซึ่งในขณะนี้ก็ประเมินกันนะคะว่ายอดของการ
มาก่อนลูกเดี๋ยวค่อยเอา
ไว้
กู้เงินเพื่อซื้อที่อยู่อาศัยในปีนี้ก็จะติดลบมากกว่า
มาก่อนลูก
10% ค่ะนายกิติพัฒนพงศ์พิบูล